สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลิปสั้นๆค่ะ ขอมาแนะนำนำเสนอนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลเกี่ยวกับระบบเลือดของคุณค่ะ ขอแนะนำนี่เลยค่ะ เป็นตัวกิงโกะนิววินนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นราชินีพืชสมุนไพรเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของใบแปะก๊วยนะคะ และมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ มีโคเอนไซม์ Q10 วิตามิน B1 และวิตามิน B2 ค่ะ เขาช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบเลือด การไหลเวียนโลหิตไม่ดี ตัวนี้เส้นเลือดในสมองตีบช่วยได้นะคะ ก็เซลล์ต่างๆที่เสื่อมในร่างกายนะคะ ตัวนี้เขาจะไปฟื้นฟู และก็ช่วยไปซ่อมแซมนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายได้ด้วยนะคะ ตัวกิงโกะของเรานะคะ เข้มข้นมากๆ เพราะว่าเขาใส่ถึง 119.5 มิลลิกรัมนะคะ มากที่สุดแล้วนะคะ จากที่ได้เคยทานตัวกิงโกะมานะคะ ตัวนี้เราทานเพื่อเห็นผล 100% ค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและได้ฟังคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคุณโชคดีมากๆ โชคดีมากๆเลยที่คุณน่ะได้รู้จักกิงโกะนิววินของบริษัท Neo Winner ค่ะ ตัวนี้นะคะทานแล้วนะคะ คุณจะได้หน้าที่เด็กลงด้วยนะคะ ผิวพรรณสวยงามค่ะ ระบบเลือดของคุณไหลเวียนดีแล้วนะคะ ก็ทำให้ระบบภายในต่างๆของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ตัวกิงโกะนิววินของเรา สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับมินได้นะคะ หรือจะติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่าย Neo Winner ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ช่วยกันแชร์นะคะ ให้กับผู้คนได้รู้จักผลิตภัณฑ์ Neo Winner นะคะ ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้มินลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วจะนำเสนอสินค้าตัวใหม่ดีๆ ให้กับประชาชนทุกๆคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ